สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ มาถึงช่วงท้ายของรายการ กับทีมงาน เจแคสังลุยครับ ตอนนี้เราอยู่กับรถขุด XCMG 135B ครับ เคลียร์ลิง พื้นที่นะครับ เพื่อความสวยงาม เสร็จไปแล้วครับ1ล็อก ตอนนี้ก็ช่วยกันเคลียร์ลิงนะครับ จะทำงานต่อดีไหมนะครับ มีงานต่อครับอยู่ว่า จะทำต่อไหมเดี๋ยวรอเงินดูก่อนครับ สำคัญที่เงินนะครับพี่น้อง ถ้าเงินชัวร์นี่งานนี่ไม่ยากครับ แต่ถ้าเงินลำบากยากๆนี่ งานจะไม่ค่อยเดินนะครับ วันนี้ทีมงานเรานะครับก็เก็บงาน รอเจ้าหน้าที่มา รังวัด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เบิกตังค์ครับผมเบิกตังค์ 135B ครับ รถขุด XCMG ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายครับผม ชัยนาแมชชีนจำกัด ออกมาใช้งาน ประมาณ น่าจะ อาทิตย์ น่าจะ1 อาทิตย์แล้วนะครับ กับรถขุด XCMG รถไถก็เคลิงเหมือนกันนะ กะว่าปิดงานกันวันนี้ครับพี่น้อง เคลียร์พื้นที่แล้วครับ สุดท้ายครับเหลือแต่ง slope นะครับ ไปแต่ง slope อยู่นู้นนะครับแล้วก็เสร็จนะครับ ทีมรถขุดเจ้าก่อนนั้นในเล่นมาทำกับดักไว้นะ โอ้ยพี่น้อง ขุดลำบากเลย ไม่รู้ว่าขุดแบบไหนนะ เป็นหลุมลึกๆเลยนะครับ เอามาให้ชมครับ FC รถขุดรถดำ มาดูว่า รถขุดรุ่นใหม่ๆนี่พัฒนาการของเขานี่ ดีอย่างไรนะ XCMG ครับ ภายนอกอาจจะเป็น สัญชาติจีนนะ แต่ว่าภายในนี่ญี่ปุ่นล้วนๆนะครับ อันดับหนึ่งก็เครื่องยนต์นะครับ ใช้เครื่องยนต์ Isuzu 4BG1 98 แรงม้าครับ ปั๊มหัวฉีดเป็นของ Direct Injection นะครับ ใช้ ปั๊มไฮดรอลิก คาวาซากิ K3V ครับ รุ่นนี้นี่ ชื่อเสียงนี่ก็ อันดับโลกเลยครับนะ K3V ตอนนี้ปั๊มนี่มีถึง K7 แล้วนะ K7 K7V นี่จะมากับ รถขุดซานี่ครับ ให้ปั๊ม K7V เลยรุ่นใหม่แล้วครับรุ่นใหม่ K3V ก็ โอเคครับ ซ่อมง่าย อะไรก็ หาง่ายครับ นี่ครับดูการทำงาน รุ่นนี้ช่วงล่างให้มา ชุดใหญ่เลยนะ ให้ ใบแท็กมาที่70 เซนนะครับ โอ้ ระวังกับดักเด้อพี่น้อง เอาละไง อาจารย์ก๊อฟ รถขุดจมนะครับ ระวังด้วยเด้อ ต้องระวังกับดักครับ หลุมเยอะเลยทีเดียวท่านผู้ชม บุ้งกีนี่ 0.52 คิวครับ มากับชุดอุปกรณ์เสริมนะครับ เอาไป ใส่ลายแยกลาย เจาะได้เลยนะ ดีไซน์สวยครับผม หัวเก๋งใหญ่นะครับหัวเก๋งใหญ่ สามารถนั่งได้2 คนนะครับ รถราคาเกือบ3 ล้านนะพี่น้องนั่งได้2 คนนะ <laughs> ที่เหลือนั่งข้างนอกนะพี่น้อง ที่เหลือนั่งข้างนอกกัน เอาถอยถอย ไม่ไปแล้วข้างหน้า รถทำงานครับ มาใหม่ๆแกะกล่องนี่ สวยกิ๊กเลยนะ แต่พอมาทำงานนี่รู้สึกว่าจะโคลนจะเริ่มเต็มแล้วครับบันท้าย ล้อแท็กนี่ไม่ต้องพูดถึงนะพี่น้อง โอ้ อย่าไปเลยทางนี้ เสียวเสียว น้องก๊อฟคนเดิมครับ ไอ้หนุ่มเมืองปราสาทหินนะครับ เสร็จไปแล้วครับล็อกหนึ่งนะครับ บางทีมงานก็ทำงานกันอยู่ครับ เรียกว่ายังไม่เสร็จกันนะครับ ก็ยังต้องช่วยกันทำงานนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามทีมงานกันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับ ที่ยังติดตามกันอยู่เช่นเคยนะครับ โอ้ เอามาให้ดูทีมงานนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับ ติดตามชมคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม